สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ติ๊กเลิกงานแล้วติ๊กก็มาตกเบ็ดค่ะ มาตกเบ็ดแล้วค่ะวันนี้ ยังไม่ทันได้ใส่เบ็ดเลย ตอนนี้ลมแรงแรง จักปลาจะกินเบ็ดไหมบอก มาค่ะ มาลุ้นด้วยกันว่าวันนี้จะหมานไหมนะคะ ลมมันแรงค่ะวันนี้ แรงมากๆเลย ได้ยินแต่เสียงลมใช่ไหมคะ ไปค่ะ ไปตกเบ็ดกันค่ะ ได้แล้วค่ะตัวหนึ่ง นี่ค่ะ ปลาติดเบ็ดตอนที่ ติ๊ก ปิดกล้องพอดีค่ะ นี่ค่ะ หมานๆเลยค่ะ หมานๆเลย ไหนขอถ่ายวิดีโอเธอหน่อยสิ ตอนที่ติ๊กตั้งกล้องนะคะมันไม่ติดค่ะปลาไม่กินเบ็ดนะคะ พอปิดวิดีโอปุ๊บ หย่อนลงไป ติดเลยค่ะ หมานๆค่ะปลาไซส์สวยด้วยค่ะนี่ น่าจะกิโลอยู่ค่ะตัวนี้ใหญ่เหมือนกันค่ะ นี่หมานๆเลยค่ะ ค่ะที่ขอเวลาทำปลาก่อนนะคะ โน่นค่ะ ลูกสาวก็มา หลานก็มาลูกเขยก็มา มาแบบไม่ได้นัดหมาย <laughs> มาเจอกันตกใจ เขาอยู่ฝั่งโน้น เดี๋ยวข้ามไปหาหลานค่ะ ลูกเขยได้แล้วค่ะตัวหนึ่ง <laughs> ดู
ถ่ายด้วย
โอ้โอ้โอ้
ระวังเบ็ดลูก
อุ้ยทำไมดิ้นแรงจังเลย
ดู
โอ้ยประธานโทรมาอะไรตอนนี้เนี่ย
กำลังปลากำลังกินเบ็ด ดู ลูกเขยก็ได้แล้วค่ะตัวหนึ่งแม่ก็ได้ไซส์นี้แหละเมื่อกี้น่าจะประมาณไซส์นี้แหละ
โทรศัพท์อยู่ไหนเดี๋ยวรับให้
ดู ของเกม
เอาออกได้ไหมต้องใช้กรรไกรไหมลูก
แล้ว
ใช้ไอ้ตัวคีบมันอะ
น่าจะต้องใช้ตัวยืด
ระวังมือนะงั้นอะ ม็อบก็ได้แล้วตัวหนึ่ง ไซส์สวยเลยค่ะน่าจะตัวเท่าๆกันกับที่ติ๊กได้เมื่อกี้ค่ะดู
เฮ้ย เราจะฆ่ามันเลยไหม
มาค่ะเรามาชั่งน้ำหนักปลากันค่ะ ติ๊กก็ยังไม่เคยใช้นะคะไม่รู้ว่าเขาชั่งยังไงน่าจะประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ795 กรัม นี่ค่ะปลาตัวนี้นะคะนี่795 กรัมค่ะ ลงทุนมากเลยค่ะปีนี้ <laughs> ซื้ออุปกรณ์ทุกอย่างที่เกี่ยวกับปลานะคะปีนี้นี่ อันนี้795นะคะตัวนี้ นี่ค่ะปลาส่วนมากก็จะอยู่ประมาณไซส์นี้แหละค่ะ จะไม่ค่อยมีตัวใหญ่มากนะคะ มีวันนั้นที่ติ๊กได้อะที่เราดูผ่านสายตาแล้วมันใหญ่กว่านี้ตัวนั้นน่าจะกิโลกว่าค่ะตัวที่ติ๊กได้อีกที่หนึ่งนะคะ แล้วที่แฟนติ๊กได้ก็น่าจะตัวใหญ่น่าจะกิโล แต่ส่วนมากค่ะปลาจะมีเนี่ยประมาณนี้แหละค่ะ700-800 กรัมนี่แหละค่ะนี่ แต่วันนี้ ที่ แฟนน้องปูเป้เขาได้นะคะถ้าติ๊ก คิดไม่ผิดน่าจะใหญ่กว่านี้นิดนึง น่าจะใหญ่กว่านี้นิดนึงที่ว่าลูกเขยติ๊กได้นะคะ ใช่ค่ะน่าจะใหญ่กว่านี้นิดนึงนี่ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ยังไงติ๊กก็ขอจบแค่นี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมที่เข้ามาให้กำลังใจติ๊กขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไว้เจอคลิปหน้านะคะ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ เผื่อมีคลิปใหม่ๆขึ้นมาก็จะได้เด้งขึ้นเนาะพี่ๆเพื่อนๆก็จะได้เห็นค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจติ๊กขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ